เราเกิดในครอบครัวที่เราเลือกไม่ได้ ตบตีให้เราเห็น
แม่ก็จะโดนตุบตาบ
แม่บ้าง พี่บ้าง
รวมถึงเบลก็จะ
บางครั้ง
เธอไปอยู่บ้านรับเลี้ยงเด็ก
โดนคำดูถูกโตมาใจแตกแน่ มีผัวก่อนเรียนจบแน่นอน อย่าให้กูใจแตกใช่ไหม ได้
เมื่อชีวิตแกมันแน่อย่างเงี้ยคุณพ่อก็มีแฟนใหม่เอาแฟนใหม่มาอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็ยังอยู่ถึงจุดที่แบบอยากจะจบชีวิตด้วยเล่าให้ฟังหน่อยชีวิตไปถึงตรงจุดนั้นได้ยังไง ละครสั้น
เรื่องจริงเหมือนในละครหรือยิ่งกว่าละคร ไอ้พนักงานกระจอกทำไมฮะ
เกือบจะไม่ได้เล่นเพราะว่าเราสวยไม่พอหรอ
นี่นางปอเปียก่อนที่แกจะมาเรียกว่ากอบเกิบอะไรเนี่ยหัดดูด้วยว่าเขาให้เรียกหรือเปล่าฮะฉันจะบอกอะไรให้นะฉันนี่แหละ มาก่อนเธอจ้ะ
ถอนตัวออกจากมิสแกรนด์
โอ้ยเรื่องนี้พี่กบพี่คิมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ฉลองอ่ะ
ก็มันเซอร์ไพรส์อ่ะ